สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการเช็คฝรั่งที่สวีเดนนะคะ ว่าเขาอาศัยอยู่ที่ไหนนะคะแล้วเรามีครอบครัวหรือยังนะคะ หรือว่า บ้านราคาเท่าไหร่นะคะ ก็สามารถตรวจสอบได้นะคะ คนที่นี่เขาจะข้อมูลพวกนี้จะไม่เป็นความลับนะคะ ทางยุโรปนะคะเขาจะมีเว็บไซต์อย่างนี้ทุกที่นะคะ เราสามารถตรวจสอบได้เลยนะคะ เข้าไปที่ hitta.se นะคะ เดี๋ยวเราจะเขียนให้ดูนะคะแล้วเว็บไซต์นี้เป็นเว็บไซต์ที่มีประโยชน์กับคนที่อยู่สวีเดนด้วยนะคะ เราสามารถ search ได้พวก scam พวกอะไรก็เข้าไป search ได้นะคะ อย่างเรานะคะ เวลามีคนโทรเข้ามาถ้าเบอร์แปลกๆนะคะ เราก็จะไม่รับนะคะ เราก็จะเอาเบอร์โทรศัพท์นะคะ พิมพ์เข้าไปดูนะคะ search ดูนะคะ เขาจะบอกหมดเลยค่ะเป็นเบอร์เบอร์นี้เป็นเบอร์ scam นะคะ หรือว่าเบอร์นี้เป็นเบอร์เซลแมนนะคะ ตรวจสอบได้ง่ายมากนะคะ หรือว่าถ้าจะเช็คคนนะคะ เราก็บอกเขียนชื่อนามสกุลลงไปนะคะเขาจะบอกหมดเลยค่ะว่าเราอาศัยอยู่กับใครนะคะ มีแฟนชื่ออะไรนะคะ วันเกิดวันอะไรนะคะ แล้วก็บ้านราคาเท่าไหร่นะคะ แต่เขาจะไม่บอกข้อมูลเกี่ยวกับลูกๆนะคะ เพราะว่าที่นี่เขาจะสงวนเกี่ยวกับเด็กๆนะคะ เขาจะ protect เด็กนะคะหรือแต่ผู้ชายที่เราแชทอยู่นะคะเขาบอกว่าเขาทำงานอยู่ที่บริษัทนี้นะคะ เราก็เขียนชื่อบริษัทลงไปเลยนะคะ เขาจะมีข้อมูลบอกหมดเลยนะคะ ว่าคนนี้เป็นหัวหน้าหรือคนนี้เป็นบอสอะไรนะคะ เขาจะมีข้อมูลบอกมีเบอร์โทรบอกหมดนะคะ หรือว่าคนที่อยู่สวีเดนนะคะอยากหางานนะคะ ก็เข้าไปในเว็บไซต์นี้ได้นะคะ